ได้แล้ว
อ๋อ
อืม
ทำไมถึงตัดสินใจปล่อยหลังนี้ไป
เพราะว่าเพราะว่าอันเนี้ยจริงๆอ่ะเป็นบ้านที่อยู่มาเกือบยี่สิบปีแล้วนะหลังเนี้ยแต่ว่าแบบพอมีบ้านใหม่
อ๋อ อ๋อ
แล้วเราก็จะต้องแบบคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบตัดสินใจที่จะ ขาย
เรามาฟังข่าวต่อไปกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้นะคะหน่อยค่ะคุณหน่อย
คุณหน่อยบุษกรค่ะ
ประกาศใช่แล้วประกาศขายบ้านที่อยู่มา ยี่สิบ ปีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เนี่ยขายได้แล้วด้วยนะคะโอ้ทำใจนานเหมือนกันเนาะว่าแบบกว่าจะตัดขายบ้านหลังนี้ได้อะ
โอ้ อ่า
ไปฟังสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
ได้แล้ว
อ๋อ
อืม
ทำไมถึงตัดสินใจปล่อยหลังนี้ไป
เพราะว่าเพราะว่าอันเนี้ยจริงๆอ่ะเป็นบ้านที่อยู่มาเกือบยี่สิบปีแล้วนะหลังเนี้ยแต่ว่าแบบพอมีบ้านใหม่
อ๋อ อ๋อ
แล้วเราก็จะต้องแบบคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบตัดสินใจที่จะ ขายยากเหมือนกันนะหมายถึงตัวพี่นะพี่ก็จะต้องแบบเหมือนแบบมันก็เป็นความทรงจำที่ดีอ่ะแล้วอยู่บ้านหลังเนี้ยเราก็รู้สึกแบบมันมีความสุขอะไรเงี้ย ตอนแรกจะไม่ขายแต่สุดท้ายอ่ะก็ตัดสินใจขายเพราะว่ามันมันต้องดูแลเนาะอืมให้คนอื่นเขามาดูแลแทน มันก็เหมือนบ้านเลือกคนเนาะ
อ่า
เอาจริงๆนะก็มีคนมาดูเรื่อยๆแต่ก็แบบสุดท้ายคนนี้เขาก็ได้ไปเขาเป็น
เออ
อาร์ทิส
เออบ้านพี่หน่อยพี่เคน
เออเขาไม่รู้ว่าพี่แบบลงขายใน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้คิดว่าเป็นบ้านดารา
ใช่
อ้าว
ตลกมาก
เออ
จริงเหรอ
อ่ะจริง
อ๋อคือเขาก็ไปเจอในเว็บในอะไรอย่างงี้
ใช่เขาไปเจอในเว็บเออใช่แล้วเขาก็แบบไม่รู้แล้วเขาก็แบบอ๋อพอเขารู้แบบอากงอาม่าก็ดีใจใหญ่เลย <laughs> ยังมีเหมือนเดิมยังมีหลังนั้นยังมีเหมือนเดิม
เออตอนนี้ก็คือเก็บไว้เอาไว้สำหรับไปพักผ่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่หน่อย
ใช่ใช่
อืมไม่ได้ปล่อยเช่าไม่ได้อะไร
ปล่อยเช่าที่ญี่ปุ่นใช่ไหมปล่อยเช่าปล่อยเช่าอืมได้ข่าวว่าตอนนี้ก็มีคนแบบไปไปแอบเช่ากันอยู่เหมือนกัน
เออ ค่ะ อ๋อ อ่า
น้องๆน้องๆน้องๆเขาจะโทรมาบอกไงว่าหนูแอบไปเออหนูแอบไป จองบ้านพี่เคนไว้นะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเค
นี่ต้องบอกว่านะคะครอบครัวนี้นะต้องรวมไปถึงครอบครัวเลยคุณหน่อยบุษกรนะคะมีแบบว่าบ้านพักในหลายที่
ค่ะ ถูกต้อง ใช
นะคะแต่ว่าบ้านหลั่งนี้อยู่มา ยี่สิบ ปีนะกว่าจะทำใจก็เข้าใจแหละคนที่อยู่มานาน
ใช่โหยี่สิบปี
ก็จะมีความห่วงความอะไรเหมือนกัน
ใช่ค่ะอืม
นะคะส่วนบ้านที่หลายคนเนี่ยแบบเอ๊ะบ้านที่ญี่ปุ่นยังอยู่ไหมนะคุณหน่อยบอกว่ายังอยู่นะบ้านที่ญี่ปุ่นนะคะตอนนี้ก็ไปพักผ่อนแล้วก็อาจจะมีปล่อยเช่าด้วย
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
นะคะ